คือปกติอ่ะเราคิดถึงน้ำใช่ป่ะเราก็จะคิดถึงว่าเฮ้ยเป็น packaging มันขวดใสๆเห็นน้ำข้างในเพื่อดูว่ามันสะอาดหรือเปล่าใช่ไหมครับซึ่งจริงๆน้ำมันเป็นอะไรที่พึ่งพาแบรนด์มากเลยนะถ้าปิดตาดื่มอ่ะมันเหมือนกันกับทุกรสแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
liquiddeath อ่ะเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะทำกับกำหนดทุกอย่างเลยและจะโฟกัสแค่แบรนด์อย่างเดียวซึ่งน้ำของเขาอ่ะมันเป็นเหมือนเบียร์
เฮ้ยขวดสวย
มันทำเหมือนเบียร์เลยแล้วเขาแล้วเขาเขียนว่า
ป๋องสวย
liquiddeath น้ำแห่งความตาย ปกติน้ำคือชีวิตใช่ป่ะนี่คือแบบน้ำแห่งความตาย
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเขียนว่าข้างล่างว่า murder your thirst ก็คือว่าหิวน้ำใช่ไหมเดี๋ยวกูฆ่าแม่งเลยกูฆ่าแม่งความหิวน้ำของมึงเขาทำเหมือนเบียร์เลยเขาเขาทำต่างๆ
เอ็กซ์ซีฟจัด
และคนเกลียดเยอะมาก founder เขาออกว่าออกมาบอกว่าจริงๆอ่ะการตลาดที่ดีอ่ะมันคือมี สอง แบบ มันคือว่า you ต้องทำให้คนรัก you หรือทำให้คนเกลียด you แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องห้าม you ต้องห้ามให้คนไม่รู้สึกอะไรกับ you เลย เพราะถ้าเขาไม่รู้สึกอะไรกับ
อ่าก็ผ่านไปเลย
you นะเขาจะลืม you แต่คนที่เกลียดอ่ะก็ชอบพูดถึงแม่งไอ้เกลียดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกลียดมากเกลียดมากเกลียดมากเขาขายดีมากเขาโอเคกับการที่แบบ
เออ เอออ่านึกออกนึกออก
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเกลียดเขามากแต่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยก็หยุดพูดถึงมากไม่ได้
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยก็ชอบมากแล้วอยู่ในเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยอยู่ๆก็กลายจะเป็นลูกค้าเขาเพราะแม่งพูดถึงบ่อยๆแต่เขาไปสุดมากนะเขาไปสุดแบบมีคนแบบกรีดเลือดส่งไปเพื่อขาย
แล้วก็ซื้อ เออ
soul ของตัวเองให้กับเซเทนอะไรเงี้ย ไปสุดเลยเขาส่งเสริมเรื่องความตายอ่ะเออส่งไปสุดจริงไปสุดกับแบรนด์เขามากๆอ่ะแต่เขาไม่กลัวนะเขาไม่กลัวที่จะทำให้คนเกลียดเขาไม่กลัวที่จะ
เออ
offend คนพวกเขานี่คือสิ่งที่เขาอยากสร้างเขาอยากทำแบรนด์เขาอยากทำกระแสเขาไม่อยากทำแบรนด์ที่คนลืมเขาแม่งไปฉีกเลยนั่นคือสิ่งที่ให้ชีวิตใช่ไหมไม่
อืม กูฆ่าแม่งเลย
มันกูมันคือ liquid death มันคือมันคือความเนี่ยก็เลยการที่ทำแบรนด์ที่คนเกลียดอ่ะมันไม่ได้ไม่ดีนะคนเกลียดเยอะมากนะแต่แต่แต่คนซื้อเยอะมาก
<laughs> เออ เออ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  อ่า นึกออกนึกออก